สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับวันพีชและสาวกวันพีชทุกท่านนะฮะ พบกับพวกเรา AllB Channel และผมเดโม One Piece Talk ในตอนนี้มีอะไรให้ talk กันบ้างไปชมกันเลยฮะ เริ่มแรกเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยมีหน้าเปิดสี่สีนะครับที่อ้างอิงบางส่วนจาก request ภาพเปิดโอทามะกับโคมาจิโยะนะครับนำหมวกสานไปสวมให้รูปปั้นเทพเจ้าจิโซ ทำให้มีเหล่าแฟนคลับหลายๆคนนะฮะก็จิ้นกันไปนะครับว่าโอทามะเนี่ยจะเป็นสมาชิกคนที่สิบเอ็ดของกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่า <laughs> แค่นี้มันก็เอาเหรอวะ โอเคครับมาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องนะครับจากวันพีชตอนที่ หนึ่งพันแปด นะที่กลุ่มของเก้าปอกดาบเนี่ยได้มาจ๊ะเอ๋กับโอโรจินะครับซึ่งเราก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยไอโอโรจิตัวที่มันโดนไคโดฟันไปเนี่ยมันเป็นตัวปลอมหรือเปล่านะฮะมันตายจริงๆมันเป็นภาพวาดหรืออะไรใดๆ นะครับในตอนนี้ก็ได้ถูกเฉลยไว้แล้วนะฮะว่าโอโรจินะครับมีแปดชีวิตด้วยกันนะด้วยพลังของผลปีศาจไฮดราของเขานะฮะที่เป็นมังกรแปดหัวนะครับจากตำนานยามาตาโนะโอโรจิ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่านะครับตัวของโอโรจินะเหลือเพียงเจ็ดชีวิตเท่านั้น นะครับรวมถึงในตอนนี้นะครับถ้าเรามาสังเกตกันดีๆนะครับมานับหัวกันดูนะครับโอโรจิก็โดนตัดหัวไปอีกหกหัวด้วยกันนะครับในตอนนี้แต่ก็เท่ากับว่าโอโรจิเนี่ยยังไม่ตายเหลืออีกหนึ่งหัวนะครับไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมนะมันอาจจะแกล้งสลบไปก่อนนะครับเพื่อที่ไม่ให้ตัวเองตายนะฮะเหลือหนึ่งชีวิตนะซึ่งจากที่เราได้คุยกันกับทีมงานนะครับความตายของโอโรจิก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรก็คงมีชีวิตอยู่รอดเหมือนตัวร้ายตัวอื่นนะครับที่วันพีซได้เคยผ่านมาแต่อาจจะไม่ได้มีพลังอะไรแล้วไม่ได้มีอำนาจอะไรแล้วนะครับเป็นตัวร้ายที่ถูกลืมในที่สุดนั่นเอง และมีหนำซ้ำนะครับในฉากนี้เองนะฮะมีฟุคุโรคุจูนะครับได้เผชิญหน้ากับไรโซและก็เหมือนมีความบาดหมางกันมาก่อนในอดีต นะครับรวมถึงการตั้งท่าที่คล้ายคลึงกับวิชานินจานะครับเป็นไปได้ว่าฟุคุโรคุจูเนี่ย อาจจะเป็นนินจาสำนักเดียวกับไรโซนะครับหรือจะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องหรือมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับรวมถึง ใช้วิชานินจาได้เช่นเดียวกับไรโซนะครับเพราะว่าดูจากการตั้งท่านะรวบรวมจักระแล้วนะฮะดูทรงแล้วไอ้หมอนี่มันเป็นนินจาอย่างแน่นอนนะเออ ถัดมาครับเป็นเนื้อเรื่องหลักในตอนนี้เลยนะฮะก็คือพลังนะครับฮะไข่นะของการร่วมมือกันระหว่างไคโดและบิ๊กมัม ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยพลังเนี่ยถูกปูมาว่าเฮ้ยมันแข็งแกร่งมันท่ามันแรงมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ปรากฏว่ากลายเป็นโซโลของเรานะครับพี่หลงของเราที่กระโดดเข้าไปรับท่านี้ด้วยตัวคนเดียว นะถึงแม้ว่าจะต้านทานได้ไว้ไม่นานนะครับแต่ก็ถือว่าเฮ้ย มันรับพลังของสี่จักรพรรดิสองคนได้เลยนะครับพี่หลงของเรานี่ถือว่า อึดถึกทนนะครับโหดเรียกได้ว่าโหดจริงๆยอมรับเลยว่าโหดจริงๆนะฮะ รวมถึงในตอนนี้ครับ มีการวางแผนที่จะแยกตัวไคโดและบิ๊กมัมออกจากกันนะครับจากตอนที่ผ่านมาซึ่งการวางแผนในตอนนี้เนี่ยแบบอ่านแล้วแบบเฮ้ยจริงเหรอวะ นะครับถือว่าแบบสุดยอดมากๆนั่นก็คือการให้ยูสทัสคิดเนี่ยสร้างกล่องเหล็กขึ้นมาและให้ลอทำการ shamble เอาซุดของบิ๊กมัมเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในกล่องนะไม่ให้มันออกมานะจากนั้นก็โซโลและคิลเลอร์นะครับจัดการโจมตีโพมีทิอุสนะไม่ให้บิ๊กมัมเนี่ยบินได้ นะครับหลังจากบิ๊กมัมบินไม่ได้แล้วนะครับล่วงหล่นลงมาแล้วก็ถูกพลังของคิดนะครับสะท้อนพลังกลับไปจนตัวเองเนี่ยลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ถูกลอเนี่ยเขวี้ยงก้อนหินใส่ นะครับซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็นำให้บิ๊กมัมเนี่ยได้กระเด็นตกจากเกาะกันเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันเนี่ยเกาะเนี่ยโดนยกลอยอยู่นะครับอย่างที่ทราบกันดีแล้วบิ๊กมัมเนี่ยมันร่วงลงไป นะก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีใครอยู่ด้านล่างเกาะช่วยไว้หรือเปล่านะครับซึ่งตัวบิ๊กมัมเองก็บอกว่าถ้าเกิดตกลงไปเนี่ยตกทะเลแน่นอนนะครับซึ่งคนที่จะช่วยบิ๊กมัมได้นะฮะที่สามารถเหาะเหินเดินบนทะเลได้นะฮะก็มีเปโรสเปโลซึ่งในตอนนี้ก็ยังอยู่บนเกาะนี้อีกเช่นกันนะครับนั่นก็เท่ากับว่าคนที่จะช่วยเหลือนี่มีเพียงเปโรสเปโลเท่านั้นนะเพราะว่านอกจากเปโรสเปโลก็คงไม่มีใครอยู่ทีมบิ๊กมัมถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตอนที่แบบสุดยอดมากๆนะครับการวางแผน แยกไคโดกับบิ๊กมัมออกจากกันไม่น่าจะใช่แผนของลูฟี่ นะการคิดอะไรซับซ้อนแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นแผนของคิดและลอนะฮะลูฟี่เองไม่น่าคิดอะไรแยบยลขนาดนี้ได้นะครับนั่นก็ถือว่าตัว support ของทีมเนี่ยทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่มันมากนะครับสนุกมากๆตื่นเต้นมากๆนะครับต้องปรบมือให้เลย สำหรับวันพีชตอนที่ หนึ่งพันเก้า นะฮะก็มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยหรือถ้าอยากพูดคุยกับเรานะครับเชิญได้ที่เพจ AllB Channel และกลุ่ม One Piece Talk Thailand นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า AllB สวัสดีครับ